Good morning everyone. สวัสดีตอนเช้า ที่นี่วันศุกร์นะคะ เมืองไทยก็คงจะเป็นกลางคืนศุกร์ ที่นี่สิบโมงเช้า ตอนนี้ป้านายอยู่ที่บ้านที่ Idaho นะคะ ก็ขับรถมาถึงวันก่อนละ มาถึงดึกแล้วก็เลยไม่ได้คุยอะไรเหนื่อย เมื่อวานก็นอนพักทั้งวันซักผ้าซักผ่อน วันนี้ก็เดี๋ยว <coughs> เตรียมตัวจะออกไปข้างนอกกัน แต่ข้างนอกนะ อากาศครึ้มมากเลยอะ่ะ เหมือนกับน่าจะมีฝนตก ดูกันนะคะ ดูข้างนอกนะคะ ว้าว มาอ๋อฝนตกค่ะ เนี่ยใบไม้หล่นเต็มเลย ฝนตกใบไม้ร่วง หนาว ลบสองเซลเซียสนะคะตอนเนี้ยดูต้นไม้สิป้านายยังไม่ได้ไปเช็คดูว่ามีเห็ดอยู่หลังบ้านไหมเนี่ย ปกติเห็ดนางรมก็จะออกหลังบ้าน หนาวหนาวโอ้ยนั่นดูท้องฟ้าสิ ช่วงนี้ก็จะมีฝน แล้วก็บางที่ก็มีสโนว์ลงนะคะ อู้หนาว มาอยู่ในบ้านอุ่นกว่าเนาะวันนี้ทำอะไรดี ร้องเพลงให้ฟังไหมคะ วันวันที่เดินทางมานะคะ ก็มีพายุลมแรงมาก พายุฝนแรงแล้วก็พอเข้ามาใกล้ถึงเขตของมาถึงเขตของรัฐ Idaho นะคะ ตรงที่เมืองโพคาเทโล เมื่อตอนบ่ายสี่ห้าโมงเย็นเขามีเอ่อมีพายุ มีลมอะ strong wind strong wind catch a lot of uh, a lot of truck down fall down from the street. It's very scary. ก็ลมพัด ลมพัดรถบรรทุกใหญ่ๆล้มลงไปข้างถนนเลยประมาณเจ็ดแปดคันนะคะ น่ากลัวแต่ว่าตอนเป็นนานอะพายุมันสงบแล้วพอมาถึงดึกแล้วมาถึงประมาณสักสามทุ่มกว่าเกือบเกือบจะสี่ทุ่มแล้วผ่านตรงนั้นมาใช่ไหมเสร็จก็แวะซื้อของที่ร้านสมิธลุงแวะซื้อกับข้าวอะไรมา มาถึงบ้านก็ประมาณสี่ทุ่มครึ่งหรือสิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ มาถึงบ้านแล้วก็เก็บข้าวเก็บของลงเหนื่อยค่ะ เพราะว่าขับรถวันแรกขับมาจากซูนี่ประมาณสามชั่วโมง แล้วเราก็มาพักที่เดินทางออกจากโคโลราโดก็แวะ แวะเที่ยวดูไดโนเสาร์ see the dinosaur museum นะ แล้วก็ขับรถผ่านมาเจอที่พักริมทางเราก็แวะพักอะไรเงี้ย แวะทานอาหารว่างวันไหนก็เตรียมแซนด์วิชมาแล้วก็กินแซนด์วิชเสร็จแล้วก็เดินทางต่อ มาเรื่อยๆก็มาแวะเติมน้ำมันแวะเข้าห้องน้ำแวะตลอดทางก็รวมทั้งหมดละระยะเวลาที่ขับรถนะก็ประมาณสิบเอ็ดชั่วโมงสิบเอ็ดชั่วโมงนะคะ ถึงบ้าน แต่ไม่รวมมาที่แวะนะ ถ้าแวะก็หลายชั่วโมง ก็มาถึงบ้านด้วยความปลอดภัย แล้วก็เมื่อวานคุณลุงก็ไปทำธุระอะไรเสร็จแล้ว วันนี้เราก็เดี๋ยวเอารถออกไปเช็ค แล้วก็ไปพาคุณแม่ คุณแม่เอ่ออัลเฟรดานะอายุ เก้าสิบ ปีละ เดี๋ยวพาคุณแม่ไปทานข้าวก่อน เพราะว่าคริสต์มาสเราไม่ได้อยู่ที่นี่นะ ก็พาคุณแม่กับน้องๆไปทานข้าวก่อน เสร็จแล้วก็ พรุ่งนี้น่าจะกลับแล้วนะคะ กลับไปนิวเม็กซิโก อาจจะไปแวะเที่ยวลาสเวกัสนะพรุ่งนี้ ไปแวะเที่ยวลาสเวกัสแล้วก็ถึงกลับเข้าไปที่นิวเม็กซิโกในวันอาทิตย์ เดี๋ยวก็รอติดตามชมคลิปยาวนะว่าป้านายจะพาไปเที่ยวที่ไหนมั่ง ก็อากาศหนาวเย็นค่ะ ตอนนี้นะ อากาศทุกประเทศทั่วโลกนะ Hi.
Oh yes, thank you, sir. Thank you. I will get more views and thank you for follow me. Thank you for click like and share for me. <laughs> Oh, thank you for the heart. Uh, I'm talking about we traveling from Zuni, New Mexico, and then we arrive at Idaho, at Pocatello, Idaho. And today is, you see the sky is, uh you see the weather is really bad today. You want to see outside? Maybe it it's raining. It's raining outside. See? Ah, see the leaf fall down. We not clean it yet. It's raining. And then then we have to go out about uh, ten minutes. Yeah, so I have a good time. Oh, Bruno's there. Oh, hi. <laughs> Hello for everyone. I'm live from Idaho, U S A. It's really cold, you see? It's raining. <laughs> We live in the country. It's the name Pocatello. We driving. I'm driving a little guys, and my my man he driving the big truck, and then we will leave the the little car here and uh, leave the little car uh, in Idaho, and then we will back to New Mexico only the truck because uh, it's about one week. I will have traveling to to Thailand uh, because I want I live here I live in U S A six months and then I back to live in Thailand for six months. Anyway, I will tap the video for travel traveling in Chiang Mai, Thailand too. I I prepare that I will make my car to be a camping car. <laughs> I have a little car like this and I will make the camping car and it, then you can traveling. ยอป้านายก็นี่หนาวไหมคะเอ่อป้านายก็จะเตรียมรถเป็นรถแคมปิ้งนะคะ Wow. I send uh, I hope that you are all have a Merry Christmas with your family.
So it's cold outside. It's very cold outside. And then we will go out about ten minutes. I'm sorry. I don't know your language, but anyway, I think that you send the good word to me. I hope that you are prepared for the uh, big holiday, the Christmas time with your family. And if you are driving back to your country or you to your family, uh, you should be have a, have a good trip and safe, because now the weather is